วันนี้ เดียด้ากินอะไรนะลูกสาวกินปิ้งตับเหรอ
ได้
กินปิ้งตับแล้วลูกชายกินอะไรเนี่ย
กินหมา
ว้ายกินหมาอะไรไง กินปิ้งหมูดิ ลูกชายกับลูกสาวกินปิ้งหมู ลูกสาวกินปิ้งตับ นี่หน้าใหญ่ๆนี่ เออ อันนี้เขาเหมือนอะไร
เหมือนหมา
ไว้ พูดอย่างนั้นสิ กินปิ้งอันนี้ปิ้งหมู
อันนี้เป็นหมาอันนี้เป็นหมู
ปิ้งหมูกับข้าวเหนียว
เป็นหมูตามหมา
อันนี้ก็ข้าวเหนียว ลูกชายกินข้าวเหนียวลูกสาวก็กินข้าวเหนียว
มันไม่มีอันเหนียวอันเหนียวหมดแล้ว
นี่ไงข้าวเหนียวเต็มตีบเลย อันนี้พี่มัตเตอร์กินปิ้งหมูนะครับ
ไม่ใช่
น้องเดียกินปิ้งตับ
เป็นนี่มาที่หมาแล้ว
<laughs> ไม่มีหรอก นี่ ตอนนี้กำลังป้อนข้าวลูกสาวนะครับ
อันนี้กำลัง อุ้มหมาแล้ว
แล้วก็ป้อนข้าวลูกชายอยู่ กำลังกินปิ้งหมู ลูกสาวกับลูกชาย
ไหน
คุณพ่อโสดนะครับคุณพ่อโสดนะ
พ่อต่อหมานะ
คุณพ่อโจทย์นะ อย่าทำดิ อะไรล่ะป๊าป๊าทำคลิปอยู่อ้วน ลูกสองคน เหมือนตุ๊กตาเลย
มันหมาตุ๊กตาเลย
ว้าย ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ อันนี้ตุ๊กตาเล็ก อันนี้ก็ตุ๊กตา ผู้ชาย ลูกสองคนกำลังกินข้าว ป้อนข้าวลูกสาวและลูกชายนะ ท่านผู้ชม
เอาผู้ต่อหมานะเอา
อันนี้ ส่วนผมก็ ส่วนนี้ก็คุณนี่นะ
เอานี่นะหมานะ
คุณพ่อนะ
คุณพ่อหมานะอะ
คุณพ่อสองตัวนี้ สองคนเนี่ย
มาเป็นแม่
คุณพ่อคุณโสดคุณพ่อโสดนะฮะ
คุณพ่อหมาต่อนะอะ
คุณพ่อ
คุณพ่อหมาต่อนะอะ
เงา นั้น เรากำลัง กิน เราขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ